ดีค่ะ เมนูวันนี้นะคะ จะเป็นแกงขี้เหล็กนะคะ แบบเมนูบ้านสวนนะคะ แกงแบบอีสานเลยนะคะ คือใส่หนังโคนะคะ หนังโคหนังกระบือนะคะ
หนังกระบือ
นี่นะคะ ต้ม ต้มให้จืดรวมกับ รวมกับขี้เหล็กนะคะ อันนี้รวมกับขี้เหล็กเป็นบางส่วนนะคะ แต่อันเนี้ยขี้เหล็กที่เราต้มจืดแล้วนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นสุดแท้แต่ใครจะชอบนะคะ ถ้าชอบขมก็อย่าต้มนานนะคะ ก็อย่าต้มหลายน้ำ ถ้าชอบจืดๆก็ต้องสักสามน้ำนะคะ อันนี้นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำใบยะนางนะคะ หนึ่งหม้อใหญ่เลยนะคะ ยังยังทำไม่เสร็จนะคะ เสร็จแล้วอันนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องแกงนะคะ ก็จะมีพริกหอมตะไคร้สามอย่างตำหยาบนะคะ แค่ตำหยาบนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องให้ให้ละเอียดมากแค่นี้พอนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการแกงกันแล้วทุกคน แกงแบบอีสานอีสานนะคะ มามามาทำแบบเมนูบ้านสวนกันเลยนะคะ แกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์โคนะคะ ภาพยนตร์กระบือนะคะ เริ่มแกงแล้วค่ะทุกคน คั่วให้หอมก่อนนะคะ อ่า แล้วก็ใส่น้ำยานางลงไปนะคะ นี่ แล้วก็ใส่น้ำยานางลงไปนะคะ
ไม่เข้าใจ
ต่อมาก็จะใส่ขี้เหล็กลงไปนะคะ พร้อมกับภาพยนตร์โคนะคะ นี่ใส่รวมไปเลยนะคะ ที่เราต้มไว้ทำสุกแล้วนะคะ อันนี้ทำสุกแล้ว ใบขี้เหล็กก็จืดแล้วนะคะ ใส่นี่ใส่น้ำยานางให้เยอะๆนะคะ สมุนไพรไทยนะคะ ขี้เหล็กนี้ดีต่อสุขภาพนะคะ ทุกคนจะช่วยเกี่ยวกับระบบขับถ่ายนะคะ แล้วก็การนอนหลับด้วยนะคะ เขามีสารอะไรพิเศษของเขานะคะ สามารถที่ไปถามอากูได้นะคะ ใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมไปถามอากูได้นะคะ ว่าขี้เหล็กเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะ ดีต่อสุขภาพเราแค่ไหนนะคะ เป็นสมุนไพรไทยนะคะ ทุกคน ปลาร้านะคะ ขาดไม่ได้คือปลาร้านะคะ หนึ่งทัพพีประมาณโดยประมาณนะคะ แล้วก็ตามด้วย เอ่อ เกลือนะคะ อันนี้คือเครื่องปรุงหลักๆของเรานะคะ อ่า เดี๋ยวเราก็จะคนแล้วก็จะชิมนะคะ พอได้ที่แล้วก็จะโรยผักลงไปนะ แล้วก็ลูกโดดเนาะ ลูกโดดลืมไม่ได้เลยนะคะ ชิมก่อนนะคะ ชิมรสนะคะ ใส่ปลาร้าเพิ่มเข้าไปนะคะ ยัง ยังจืดอยู่นะคะ รสจืดนิดนึง ใส่ปลาร้าไปแล้วนิดนึงนะคะ เน้นปลาร้านะคะทุกคน อ่า เรียบร้อยนะคะ รสชาติโอเค เราใส่ผักลงไปนะคะ ผักก็จะมีต้นหอมนะคะ แล้วก็ผักอีตูนะคะ ก็คือใบแมงลักนั่นเองนะคะ ทุกคน นี่ เราก็จะคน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 นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ลูกโดดนะคะ ทุกคน อร่อยนะคะ สูตรอีสานของเรานะคะ นี่นะคะ ลูกโดดลงไป เสร็จพิธีเราก็จะเสิร์ฟแล้วนะทุกคนมา มากินด้วยกันนะคะสำหรับคนที่กินภาพยนตร์โคนะคะ ชอบเมนูนี้นะคะ เสิร์ฟแล้วค่ะ นี่ เสิร์ฟแล้วเด้อทุกคน นี่ โอเค ปะ ปะ ไปหม่ำด้วยกัน ปะ ไปหม่ำด้วยกันทุกคน มา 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 มา